ำเป็นยาดื่มน้ำไปก่อนครับ
พร้อมค่ะ
ดูนะ before and after ให้มันชัดๆเลยครับ นั่นเอาไปเต็มกระบุงเลยถ้าเท่าไหร่ก็เชิญ เอาเลย โอเคนะ small talk มียัง
ฟังได้ยินอยู่ค่ะลุง
เอาตามมีตามเกิดทางนั้นเนาะ เอาพร้อม สูดหายใจเข้าไปเปิดแล้วหยุด กลั้นนานแสนนานนานล้านนานจนกว่าทนไม่ไหวนะคะฟังเสียงลุงไปเรื่อย ขมวท้อง กดหน้าท้อง ก้มไปงอ ตัวงอเหมือนกุ้งนี่แหละกดนิ่งเอาไว้เลยโยมให้มันสุดขั้วโลกเลยเงยหน้าขึ้นไปแอนหลังขึ้นตัวตรงแอนหลัง สายหลังหน่อยนึงกระดูกหลังมันจะดังปุดปัดปุดปัดเลยนะครับ ก็สายหน้าซ้ายขวาไปด้วยฟังเสียงดูให้ดีนะจ๊ะแยกส่วนแยกประสาทให้ได้เสียงส่วนเสียงความรู้สึกส่วนความรู้สึกนะจ๊ะนะจ๊ะ ขยับทั้งหมดที่เป็นกระดูกกระเดี่ยว กระดูกหลังนิ้วมือข้อมือหัวไหล่ศอกแข้งขาฝ่าเท้ากระดูกเอาทั้งหมดเกลี้ยงไปเลยงานนี้เหมารวมทั้งหมดเลยจ้า พัดโถเอ้ยเรนนี่ดิพัดโถเอ้ยหน้าตีจัง โยคะโยคีมาให้หมด นั่น นี่ให้มันรู้ว่าไผเป็นไผไปเลยให้มันรู้ว่าลุงงอกตัวจริงมันคือใครกันแน่วะ ตัวจริงเสียงจริงมันคือใครกันแน่วะลุงงอกเนี่ยไอ้งอกไอ้งอกเนี่ยนะ เอาละ พอไหม รีแลกซ์สักนิดนึง อย่าลืมนะเราพูดคำว่า before และ after ระหว่างทาง กระบวนการระหว่างทางที่ว่านะทำไปแล้วถามว่า ได้อะไรดีขึ้นไหมเปลี่ยนแปลงไหมคะอย่าให้ใครมากระซิบข้างหูนะเอา feeling ตัวเองเป็นตัวหลักนะคะเชิญครับ
ก็ดีขึ้นค่ะแต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่สายเมื่อกี้ค่ะก็คือทำตามไปด้วย และก็คือดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าตอนนี้ทำ ปัจจุบันนี้มันก็ดีขึ้นอีกค่ะก็คือเบาเบาไปแล้วอะค่ะ
เบาไปแล้วตั้งแต่ศีรษะเส้นผม ลงไปถึง ทุกสรรพางร่างกายแปลว่าองคาพยพทั้งหมด
แต่ว่ามันร้อนวูบๆทางซ้ายมือ
นั่นแหละ นั่นแหละแจ่วฮ้อนมันมาแล้วเห็นไหม นั่นแหละกระบวนการเมตาบอลิซึม หรือกระบวนการ chemical ในร่างกายมันทำงาน โดย nature ของเราเองแท้ๆล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นธาตุปรมัตถ์คืออะตอมโทษออกซิเจนที่เขาว่า มัน burn กลั้นหายใจมัน burn ก็คือจังหวะอัดของเครื่องยนต์นั่นแหละครับดูดอัดระเบิดและคายนั่นเองครับผม เห็นไหมพอเวลาคายครับถามว่าเหงื่อแตกเหงื่อแตนไหมเนี่ย
ซึมซึมค่ะ
ซึมซึม
ซึมซึม
ซึมซึมผิวกายหนูจะได้รับทีนี้คอยดูสิวทีนี้ <laughs> สิวสาวจะไม่มีสิวแล้วขยี้เลยใบหน้าอย่าเอาไว้ เอาอีกรอบหนึ่งต่อไปนี้จะให้หน้าตาได้สวยนะ เอาสูดหายใจก็
ลุงช่วยหนูหน่อยหนูอยากทำอันนี้ตอนนั้นน่ะหนูไปใช้ครีมแล้วมันแพ้
ไม่เป็นไรมันแพ้ก็ช่างหัวมันเถอะมาใกล้ลุง หาโอกาสหาจังหวะเจอฝ่ามือลุงนั่นนะครับมันจะสัมผัสโดยตรงนะตอนนี้อยู่ไกลกันเอางี้ก่อนเนาะ โอเคนะเอาสูดหายใจเข้าไปปื๊ด เหมือนเดิมทุกประการครับขยี้ไปเลยใบหน้าตัวเองนี่นะครับ รักษาตัวเองสิวเสือสิวช้างสิวม้า เบาหน้าไหมตั้งแต่หน้าผากนะมาเถอะ รู้สึกว่าเบาไหมครับคอรสอคือความรู้สึกเบาหน้าไหมคะ
รู้สึกเบาค่ะ
นั่นแหละ แค่นี้นะคอยดูถ้าหากว่าไม่ต้องมาหาลุง ก็ใช้เวลานานหน่อยนะ ถ้ามาหาลุงไม่เกิน3 ครั้งฝ่ามือลุงเนี่ย <laughs> บอกให้ก็ได้สิวเสือเนี่ยไม่เกิน3 ครั้งเกลี้ยงแน่นอน แน่นอนนะ กล้าท้าทายในระดับนี้ทีเดียวแหละครับ นะ มีคนหลายคนบอก
ค่ะ
โอเคเข้ามาสู่เบสเซตขาดนะฮะ ถามว่า before อยู่ตรงรู้เองนะร่างกายคุณอยู่เป็นยังไง after คือสิ่งที่อยู่รับตั้งแต่นี้ ระหว่างทางที่กระบวนการที่ลุงพาทำอะไรต่างๆ นะ คำถามสุดท้ายถามว่าดีขึ้นหรือหายกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
ก็หายเลยค่ะไม่ได้เป็นอะไรค่ะหายค่ะ
สบายทั้งตัวเลยเนาะ แล้วก็ฝากสิ่งนี้ไปยังพระราชบิดา
ใช่
เผื่อว่าท่านพร้อมก็ด้วยความยินดีนะผ่านจอก็พอไหว นะเมื่ออยู่ไกลกันก็ต้องด้วยวิธีนี้ ใช่ไหมครับสักวันหนึ่งก็คงจะต้องเจอกันแบบตัวเป็นๆลุงเหลงที่นู่นนะมั้ยลุงสนามกีฬาเลงสนามกีฬา ดินแดงนะเดี๋ยวให้โคกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการกรุงเทพก่อน ระบบทั้งสุขภาพและสิ่งแวดล้อม งานนี้จะเกิดขึ้นถ้าหากว่า ท่านรับ งานของลุงนะ ถ้าท่านไม่รับก็ ไม่ว่าอะไรกัน เพราะสิ่งที่ ถ้าหากว่าท่านรับงานลุงที่นำเสนอไป เพราะว่า ถ้าท่านรับก็แล้วกันเป็นบุญของแผ่นดิน ครับถ้าท่านไม่รับก็ ไม่เป็นไร เพราะว่าโลกใบนี้มีคนต้องการ ความสามารถของลุงอยู่แล้วล่ะ ทุกประเทศซ้ำไป
ใช่
โอเคนะ เอาละมีอะไรที่ฝากบอกกับนานาชาติบ้างไหม Can you speak English?
ก็ ให้ เขินค่ะตอนนี้นึกคำศัพท์ไม่ออกละก็พูดเป็นภาษาไทยแล้วกันนะคะทุกคน
ได้
ก็ ให้ทุกคนนั่นแหละค่ะลองทำตามที่ลุงหรือพี่ไตเติ้ลแมนเจียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองแล้วก็ทำตามความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ส่งการบ้านอัปเดต ตอนนี้ค่ะ
เอาละ เราให้ความสำคัญแบบส่งการบ้านไหมครับดูสิว่าต้องการช้อนทุกคนเลยนะฮะ มนุษย์กลุ่ม 10% เนี่ยต้องช่วยก่อนนะครับช่วยให้ได้เต็มจำนวนนะ แล้ว 10% จะไปช่วยมนุษย์โลกต่อไปคือกลุ่ม 90% นั่นเองครับ เราพยายามเหลือเกินในสิ่งที่เราทำกันอยู่เนาะ ลุงก็เห็นอยู่แล้วว่าดูว่ากลางค่ำกลางคืนก็ช่วยกันทั้งหมดนะ ยังเป็นนอน ได้นอนกับลุงไหมนั่นนะ ตอนดึก
นอนกับลุงค่ะ เล่าได้ไหมอ่ะ
อธิบาย ลองอธิบายบรรยากาศนอนซิว่าหนูได้อะไรจากลุงครับเชิญครับ
เอาเมื่อวานเลยดีกว่าค่ะเมื่อวานล่าสุดตอนช่วงนอนไปกับลุงคือที่ผ่านมาหนูเคยเล่าว่ามันมีภาพต่างๆขึ้นมาว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของเมื่อวานนะคะคือไม่มีภาพ แล้วก็แต่ รู้สึกได้ว่าเหมือนเจอลุง แล้วก็มีเสียงเหมือนพูดกับตัวเองว่า อะไรสักอย่างอ่ะให้แบบว่าผิวสัมผัสแค่คำเดียวมันเป็นคำว่าผิวสัมผัสแล้วก็มี เหมือนแบบคำพูดเจียนขึ้นมาว่านั่นอะไรแบบนั่นแหละรหัสอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมโอเคแปลว่าเกาะสิ่งที่ มันมหัศจรรย์พันลึกได้แล้วล่ะในส่วนตัวนะ เกาะได้แล้วเกี่ยวแล้วเหมือนกับนิ้วก้อยเกี่ยวกันนะมันกับเกี่ยวเนี่ยมันคอนเน็กแล้ว เนี่ยคือสิ่งที่มันมหัศจรรย์มากครับผมมหัศจรรย์จริงๆครับก็ความมหัศจรรย์ก็ได้ประโยชน์กับผู้ที่ได้รับก็แล้วกัน ส่วนลุงมันมีอยู่แล้วประโยชน์ประโยชน์ลุงมันเต็ม 100% ก็เกินต่างหากไปแล้ว โอเคที่จะรักษาตัวเองได้ ใช่ไหมครับโดยที่ไม่กินทาฉีดเนาะ โอเคทั้งหมดรวมแล้วหนึ่งจ้อง กี่เปอร์เซ็นต์
หายหมดเลยค่ะ
โอ้ 100% โอเค don't forget บอกพระราชบิดาด้วยครับ นะครับยินดีนะติดต่อเข้ามาผ่านคุณป้าตามระบบตามระเบียบที่เราไว้รองรับกับทุกๆคนนั่นแหละครับ
ได้ค่ะ
โอเคนะ Thank you very much จบข่าวครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ